สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเล็กของพวกเราครับ LittleEng Channel ครับ มาเฉลยกันต่อครับ ข้อที่ 11 ครับ ข้อที่ 11 จะเป็นเรื่องของ sound นะครับ หรือว่าเรื่องของการออกเสียงคำการอ่านประโยคนะครับ ว่าข้อใดที่มันอ่านถูกต้อง ข้อใดที่มันใช้สัญลักษณ์ในประโยคผิดถูกต่างจากข้ออื่นประมาณนี้นะครับ ลองดูโจทย์ครับ ขึ้นโจทย์มาครับ Which of the following sentences is correct? ข้อใดต่อไปนี้ที่มัน correct keyword ก็คือถูกต้องนั่นเองนะครับ โจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการสลับคำนะครับในประโยคสลับไปสลับมาหน้าไปหลังหลังไปหน้านะครับ ลองดูว่าข้อใดที่มันเรียงประโยคได้ถูกต้องและได้ใจความนะครับ ข้อ 1 ครับ Exercises do at home students usually งงครับ Usually students do homework at exercise ปกติแล้วนักเรียนทำบ้านที่แบบฝึกหัด ข้อ 3 Do exercises at home usually students ทำการบ้านที่ทำแบบฝึกหัดที่บ้านปกติแล้วนักเรียน ลองดูข้อที่ 4 ครับ Students usually do exercises at home นักเรียนปกติแล้วทำ exercise คือทำแบบฝึกหัดหรือว่าทำการบ้านที่บ้าน ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องและได้ใจความก็คือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ไปดูข้อต่อไปข้อที่ 12 ข้อที่ 12 ครับ ขึ้นโจทย์มาเหมือนกันเลยครับ Which of the following sentences is correct? ประโยคใดต่อไปนี้ที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้เป็นการเล่นกับเรื่องของ tense นะครับ เรื่องของ tense หรือบอกโครงสร้างของประโยคถูกต้องกับคำที่บอกช่วงเวลานะครับผม ลองดูครับ ตัวเลือกที่ 1 ครับ choice แรก They have taken an exam tomorrow. Have taken ตัวนี้แปลว่าทำเสร็จไปแล้วนะครับทำเสร็จไปแล้วแต่ tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเหตุการณ์ที่จบลงไปแล้ว have taken ส่วน tomorrow คือเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงแปลว่าวันพรุ่งนี้ ขัดแย้งกันข้อ 1 ผิดตัดทิ้งนะครับ He will take an exam last night. Will แปลว่าจะนะครับ เขาจะสอบ last night คือเมื่อคืนนี้ เขาจะสอบเมื่อคืนนี้ will เป็นอนาคต last night จบไปแล้วคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ขัดแย้งกันข้อ 2 ตัดนะครับ ข้อ 3 ครับ She took an exam next month. Took ตัวนี้มาจากคำว่า take นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ ข้ออื่นก็ใช้ take She took took เป็นช่องสองของ take เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในอดีต ถ้าจะใช้ took คือต้องเป็นเหตุการณ์ที่จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าต่อท้ายประโยคเนี่ยเอาคำว่า last night มาต่อท้ายประโยค คือบ่งบอกว่าช่วงเวลาที่จบที่ผ่านไปแล้วเนี่ย ข้อนี้ถึงจะถูกต้องนะครับผม Next month คือเดือนหน้าเป็นเหตุการณ์ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นขัดแย้งกันนะครับ ฉะนั้นข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 ลองมาวิเคราะห์กันครับ We are taking an exam now. พวกเรากำลังทำการสอบ now แปลว่า ณ ขณะนี้ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ข้อ 13 นะครับ Which question has a different intonation? ข้อนี้ลักษณะการออกข้อสอบเนี่ยเหมือนกันกับปีที่แล้วเลยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะถาม intonation คือการออกเสียงหนักเบาในประโยคนะครับ อ่านคำเนี่ยปกติแล้วเนี่ย question mark นะครับ question mark ประโยคคำถามเนี่ยเสียงท้ายก็จะออกเสียงสูง ปีที่แล้วเนี่ยคือทุกข้อเนี่ยจะออกเสียงสูงหมดเลยเสียงท้ายจะออกเสียงสูงหมดเลยจะเป็น Do you have the ticket? Do I have to buy the ticket? แล้วก็มีข้อหนึ่งคือ Which ticket should I keep? อันนี้จะเป็นข้อสอบจากปีที่แล้วนะครับ ส่วนปีนี้นะครับลองดูฮะทุกข้อนะครับ จะเป็นประโยคคำถามหมดแต่เพียง 1 ข้อเท่านั้นที่มันจะออกเสียงท้ายสูงนะครับ ข้อที่เหลือจะไม่ออกเสียงท้ายเป็นเสียงสูงนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ ข้อที่ 1 ครับ Why were you at home last night? Where were you last night? When were you at home? Were you at home last night? เห็นไหมฮะ ข้อที่มันออกเสียงแตกต่างจากข้ออื่นนะครับ คือคำท้ายออกเสียงสูงขึ้นเสียงสูงในคำท้าย คือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นข้อที่ 4 เป็นข้อที่ has a different intonation คือการออกเสียงหนักเบาแตกต่างจากข้ออื่น ทีนี้ถามว่า อ้าวทำไมและทำไมข้อ 4 มันถึงต้องออกเสียงท้ายสูงขึ้น ลองดูทุกๆข้อนะครับ Why were you at home last night? ทำไมคุณอยู่ที่บ้านเมื่อคืนนี้ อันนี้ต้องตอบเป็นเหตุผล ข้อที่ 2 ครับ Where were you last night? คุณอยู่ที่ไหนเมื่อคืนนี้ ก็ต้องตอบว่าเราอยู่ที่ไหนเป็นสถานที่ ส่วนข้อ 3 When were you at home? คุณอยู่บ้านเมื่อไหร่ คุณไปอยู่ที่บ้านเมื่อไหร่เมื่อคืนนี้ที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ต้องตอบว่าเป็นเวลา แต่ข้อ 4 ครับ Were you at home last night? เมื่อคืนนี้คุณอยู่ที่บ้านหรือเปล่า ข้อที่4นี่มันเป็น yes no question คือเราก็ต้องตอบว่าเราอยู่หรือเราไม่อยู่ก็คือ yes Yes, I was at home last night. ใช่ ฉันอยู่ที่บ้านเมื่อคืนนี้ No, I wasn't at home last night. ไม่ ฉันไม่อยู่ที่บ้าน มันจะเป็นประโยค yes no question ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ประโยคคำถามเป็น yes no question ก็เสียงท้ายนะครับ ก็จะออกเป็นเสียงสูง อันนี้คือคำอธิบายของข้อนี้
Okay.
ไปดูข้อต่อไปกัน ตีคู่กันมาเลยครับกับเรื่องของการออกเสียงแตกหนักเบาหรือว่า intonation ใช่ไหมครับ ส่วนมากที่จะออกมาไล่เลี่ยคู่กันก็คือคำนี้ครับ punctuation marks punctuation marks คือเครื่องหมายวรรคตอนในประโยคนะครับ ลองดูที่โจทย์ครับ Which of the following punctuation marks is correct? ข้อใดต่อไปนี้นะครับ ที่ใช้ punctuation mark หรือเครื่องหมายวรรคตอนในประโยคที่มันถูกต้องเครื่องหมายวรรคตอนคืออะไร เครื่องหมายวรรคตอนก็คือสิ่งที่อยู่ในประโยคแต่มันไม่ใช่ตัวอักษรนะครับ อธิบายอย่างง่ายๆเนาะลงที่1ฮะคำที่1ครับ ข้อที่1 Do you know her? Do you know her? เป็นประโยคคำถามทุกข้อฮะคำเดียวกันหมดเลยครับ Do you know her? Do you know her? มันเป็นประโยคคำถามใช่ไหมครับ ฉะนั้นเครื่องหมาย punctuation marks ที่ควรอยู่ท้ายประโยคก็คือต้องเป็นเครื่องหมาย question mark นั่นเองก็คือข้อที่ 1 ถูกต้องนะครับ ส่วนข้ออื่นอันนี้เป็นเครื่องหมายตกใจเป็นเครื่องหมายใช้ในคำอุทานเนาะ ส่วนอันนี้ข้อที่ 3 เป็นเครื่องหมาย full stop นะครับ full stop ก็คือเป็นจบประโยคบอกเล่านะครับ ข้อที่ 4จำไม่ได้เป็นเครื่องหมายอะไรนะก็เลยใส่มาเหมือนกันกับข้อ 3 นะครับผมดูข้อต่อไปกัน ข้อ 15 ครับ จะเป็นเริ่มเข้าสู่เรื่องของบทสนทนานะครับ ปีนี้บทสนทนามีอยู่รู้สึกจะครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งต่อครึ่ง ก็สูสีกันกับปีที่แล้วนะครับ เรื่องบทของบทสนทนาแต่ง่ายกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ บทสนทนาไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเท่าไหร่ A ถามอย่างไร B ตอบควรจะตอบว่ายังไง มันไม่ได้ว่ามีหลายขั้นหลายชั้นหลายหลายวรรคตอนนะครับ ในการสนทนากัน ลองดูข้อ 15 นะครับ A นะครับ A ถามว่า Why are you smiling? Why are you smiling? ทำไมคุณถึงยิ้มล่ะ B ก็ต้องตอบเหตุผลมานะครับ ส่วนดูอันประโยคที่มันประกอบเหตุผลเนี่ย I got the highest score in English. ฉันได้คะแนนภาษาอังกฤษสูงที่สุดเลยนะครับ ฉะนั้นข้อที่ B ควรจะขึ้นต้นประโยคนะครับ ควรจะเป็นอะไรที่มันสอดคล้องกันกับด้านหลังประโยคด้านหลังนะครับ ข้อ1 you are not ไม่คุณไม่ละแปลกๆครับ He's not funny. Why you smiling? เขาไม่ได้ตลกหรอก ก็คนละเรื่องครับ ข้อ3ครับ She's going out. Why you smiling? หล่อนออกไปข้างนอกก็โอ้ยคุยกันคนละเรื่องนะครับ Why you smiling? I'm very happy แปลว่าอะไรครับ I'm very happy โอ้ฉันมีความสุขมากๆ เพราะว่าฉันได้คะแนนภาษาอังกฤษสูงที่สุด ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 16 ครับ A ถามขึ้นมาครับ What time is it? What time is it? โอ้ง่ายๆเนาะถามเวลานั่นเองนะครับ ถามเวลาข้อใดควรจะตอบว่ามันกี่โมงกี่ยามเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับ ข้อที่ 1 ตอบว่า it's a watch เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ มันคือนาฬิกา อุ้ยคุยกันกับคนปกติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ข้อ B ฮะ Last night what time is it? อ๋อ เมื่อคืนนี้ ก็คนละเรื่องนะครับ ข้อ 3 What time is it? 8 minutes 8 นาที อะไรฮะ 8 นาทีเขาไม่ได้ถามว่าอะไรมีระยะเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเหลือข้อสุดท้ายข้อที่มันถูกต้องและเป็นเหตุเป็นผลก็คือข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ It's 8:30. It's 8:30 แปลว่ามันคือเวลา8โมงครึ่งแล้ว หรือว่าเวลา2ทุ่มครึ่งแล้วก็ได้นะครับผ่านไปต่อไปข้อ 17 ข้อ 17 ครับโจทย์ขึ้นมาครับ What is your favorite food? อาหารที่คุณชื่นชอบคืออาหารอะไรนะครับคำนี้ออกบ่อยมากนะครับในข้อสอบนะครับ favorite favorite แปลว่าที่ชื่นชอบที่โปรดปรานนั่นเองนะครับ ก็ต้องดูนะฮะว่าข้อใดที่มันมีชื่ออาหารอยู่ใช่ไหมครับ ส่วนมากคนจะโดนหลอก ก็จะเลือกระหว่างข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับ เพราะมันมีชื่ออาหารอยู่นะฮะ ลองดูครับข้อที่ 2 ครับ You have ice cream. You have ice cream. คุณมีไอศครีมหรือคุณกินไอศครีม อาหารที่คุณชื่นชอบอะไร อ๋อ คุณมีไอศครีม ก็ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลนะครับ ข้อ 4 You're hungry. What is your favorite food? อ๋อ คุณหิว ก็ไม่ได้รู้เรื่องกันนะครับ ข้อ 3 ครับ I'm cooking lunch. ฉันกำลังทำอาหารกลางวันอยู่ โอ้ย ก็คนละเรื่องอีกแล้วนะครับ ฉะนั้นข้อที่มันถูกต้องเป็นเหตุเป็นผลก็คือข้อที่ 1 นะครับ I like noodles นะครับ ฉันชอบบะหมี่หรือว่าฉันชอบก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับไปดูข้อต่อไปกัน ข้อ 18 ขึ้นต้นง่ายๆขึ้นมาเลยครับ A ถามว่า What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ข้อ 2 ครับ She's cooking อ๋อ หล่อนกำลังทำอาหารอยู่ เขาถามอยู่ใช่ไหมฮะเขาถามตัวเราแต่เราไปบอก อันนี้ไปบอกคนอื่นไปบอกบุคคลที่ 3 ไป She's cooking หล่อนกำลังทำอาหารอยู่ก็ไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ ข้อ 3 You are a teacher. คุณเป็นคุณครู อ้าวจะไปบอกเขาทำไมเขาก็ถามว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ใช่ไหมครับ ข้อที่ 4 He's a policeman. He's a policeman. อ๋อ เขาเป็นตำรวจ คุณกำลังทำอะไรอยู่เขาเป็นตำรวจก็คนละเรื่องอีกแล้วนะครับ ฉะนั้นข้อที่ถูกต้องเป็นเหตุเป็นผลก็คือข้อที่ 1 นั่นเองนะครับ I'm studying. I'm studying. ฉันกำลังเรียนอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ ข้อ 19 เนี่ย คุณครูนะครับ teacher ถามว่า how many days are there in a week? ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีวันอยู่ทั้งหมดกี่วัน How many days in a week? เรื่องนี้ก็เรียนมาตั้งแต่อนุบาลก็ว่าได้เนาะอาจบางคนคือร้องเพลงนะครับ ว่าวันหนึ่งมีกี่วัน student ควรจะตอบว่าอะไรครับ 1 เรารู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าแปลเป็นไทยอย่างนี้ ฉะนั้นก็ต้องตอบข้อที่ 2 นั่นเองนะครับ seven นั่นเองนะครับ คือ 1 ใน 1 สัปดาห์มีอยู่ 7 วันนั่นเอง ข้อที่ 1 5 มี 5 ข้อ 3 30 30 ข้อที่ 4 3 3 ก็ไม่ถูกนะครับ มีข้อเดียวที่มันตอบว่า 7 นะครับ ตัวข้อลวงเนี่ยอาจจะมีคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับ ผมก็ว่าข้อมูลก็มันเป็นการจำออกมานะครับ ผมก็แต่ว่ามีข้อเดียวที่ตอบ 7 ถ้าแปลโจทย์อย่างนี้ก็ใครจำได้ว่าเลือก 7 ไปก็ถูกต้องแน่นอนนะครับ ไปดูกันข้อสุดท้ายในคลิปนี้กันครับ ข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ข้อ 20 นะครับผมเป็นข้อเจ้าปัญหาก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนสอบถามเข้ามาในข้อนี้ แล้วก็นักเรียนก็บ่นกันหลายคนนะครับ คือเอ๊ะเราจะตอบอะไรมันเหมือนมีข้อถูกมากกว่าหนึ่งข้อเป็นธรรมดานะครับ มันก็ต้องมีข้อลวงลองดูโจทย์ครับ Do you like this song? Do you like this song? คุณชอบเพลงนี้ไหม ข้อที่ 1 ครับ Yes, it's really long. Yes, it's really long. ชอบนะโอ้แต่มันยาวจริง ๆ มันเป็นความขัดแย้งกันนะครับ ชอบแต่มันเออมันยาวจริงๆ It's really long มันก็เหมือนกับว่า มันเป็นด้านลบซะมากกว่าเพลงนี้โอ้มันยาวจริง ๆ นะ ชอบ มันก็ยังไม่เข้าขั้นเข้าข่ายที่เป็นเหตุเป็นผลกันซะทีเดียวนะครับ ฉะนั้นข้อ 1 เราตัดออกนะฮะ ข้อที่ 2 นะครับ No, it's very loud. คุณชอบเพลงนี้ไหม ไม่ มันเสียงดังเกินไป เหมือนจะถูกนะครับ เราเก็บไว้ก่อนนะฮะ ข้อ 3 นะครับ Yes, it's very polite. ชอบนะ มันสุภาพมากเลย polite ตัวนี้แปลว่าสุภาพนะครับ คนที่สับสนนะฮะ ก็จะเลือกระหว่างข้อ 2 กับข้อ 3 ที่มันสับสนกัน ส่วนข้อที่ 4 ครับ No, do you like this song? ไม่ชอบครับ No, it's beautiful. คำที่เอาไว้ชื่นชมว่าเพลงไหน ดนตรีไหนที่มันไพเราะที่มันเพราะเนี่ยฮะเขาจะใช้คำว่า beautiful ที่แปลว่าสวยงามเนี่ยนะครับ ชื่นชมเพลงที่มันสวยเพลงที่มันเพราะเนี่ยก็ใช้ beautiful เหมือนกัน ถ้าข้อ 3 ใช้ว่า yes, it's very beautiful ข้อ 3 จะเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับคำว่า polite เป็นคำแปลว่าสุภาพ เราจะไม่เอามาชื่นชมเพลงนะฮะเพราะว่า polite เนี่ยส่วนมากเราชื่นชมคนชื่นชมสัตว์ก็ได้นะครับ เช่น เราชมว่าสุนัขของเราเนี่ยมันโอ้ he's so polite มันไม่กัดเลยหรือว่าผู้ชายคนนี้โอ้ he's so polite เขาเป็นคนสุภาพมากเขาช่วยฉันทำนู่นทำนี่ตลอดอะไรประมาณนี้แต่เราจะไม่ชื่นชมเพลงนะครับว่าเพลงมันสุภาพมาก นึกออกไหมฮะ Yes, it's very polite จึงเป็นคำที่ไม่ถูกต้องนะฮะข้อที่มันถูกต้องเป็นเหตุเป็นผลมากที่สุดในข้อนี้คือข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ No, it's very loud. คุณชอบเพลงนี้ไหมโอ้ยไม่เลยมันเสียงดังมากเลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ เริ่มบทสนทนาก็ไม่ยาก จริงๆนะครับ คิดว่าสทศเขาน่าจะเห็นอกเห็นใจว่าปีนี้เราเรียนได้อย่างไม่เต็มที่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ข้อสอบ ก็เลยไม่ยากนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเก็บคำศัพท์มาตั้งแต่ชั้นต้นๆเนี่ยทำข้อสอบได้อย่างง่ายๆ สบายแน่นอนนะครับ ส่วนข้อที่เหลือเดี๋ยวจะทยอยทยอยรวบรวมข้อมูล แล้วก็ จัดทำเฉลยไปเรื่อยๆนะครับ ผมยังไงก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าล่าช้าก็อดทนใจเย็นรอกันนิดหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมการติดตามนะครับ ขอให้โชคดีในการสอบทุกๆคนครับ Thank you.